ประวัตินายแพทย์พงษ์ศักดิ์ นิติการุณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระพุทธบาทลำดับที่ 18 นายแพทย์พงษ์ศักดิ์ นิติการุณ เกิดวันพฤหัสบดีที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2522 ที่จังหวัดจันทบุรี เข้ารับการศึกษาแพทยศาสตร์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ปี 2539 ศิริราชรุ่นที่ 107 ปฏิบัติงานเป็นแพทย์ใช้ทุนปีที่ 1 ที่โรงพยาบาลแม่สอดจังหวัดตาก ปฏิบัติงานเป็นแพทย์ใช้ทุนปีที่ 2 และ 3 ที่โรงพยาบาลคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ปี 2547 ถึง 2549 เข้ารับการศึกษาแพทย์ประจำบ้านสาขาวิสัญญีวิทยา ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ปี 2549 ถึง 2551 ปฏิบัติงานเป็นวิสัญญีแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า จังหวัดสมุทรสงคราม ในช่วงที่อยู่จังหวัดสมุทรสงคราม ได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มงานวิสัญญี และผู้ช่วยประธานองค์กรแพทย์ของโรงพยาบาล ปี 2551 ถึง 2552 เข้ารับการศึกษาแพทย์ประจำบ้านต่อยอดอนุสาขา วว เวชบำบัดวิกฤต Critical Care Medicine ปฏิบัติงานเป็นวิสัญญีแพทย์และแพทย์เวชบำบัดวิกฤตที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า จังหวัดจันทบุรี หลังจากกลับไปโรงพยาบาลพระปกเกล้าได้ 6 เดือน ปฏิบัติงานเป็นหัวหน้ากลุ่มงานวิสัญญีวิทยาโรงพยาบาลพระปกเกล้าทั้งสิ้น 8 ปี และเริ่มเข้าสู่ตำแหน่งบริหารของโรงพยาบาล โดยเริ่มจากเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านพัสดุและบำรุงรักษา รักษาการรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร รองผู้อำนวยการด้านงบลงทุนและกิจกรรมพิเศษ และจบท้ายด้วยรองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพของโรงพยาบาลพระปกเกล้า ในปี 2563 นั้น ได้ไปช่วยปฏิบัติงานที่กองบริหารการสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ช่วงนั้นมีวิกฤตโควิดเกิดขึ้น ได้มีการก่อสร้างโรงพยาบาลบุษราคัม หลังจากที่ไปช่วยกองบริหารการสาธารณสุขได้เพียง 1 เดือน จึงได้เข้าไปช่วยโรงพยาบาลบุษราคัมอย่างเต็มตัว และได้ปฏิบัติงานเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมถึง 3 เดือนเต็ม หลังจากนั้นกลับมาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการกองบริหารสาธารณสุข ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2566 คู่กับตำแหน่งบริหารที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี ในขณะดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการบริหารการสาธารณสุข ได้รับผิดชอบ งานงบลงทุนภูมิภาคในด้านงบประมาณต่างๆ ของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ติดตามการบริหารงบประมาณทั้งขาขึ้นและขาลง ดูแลการทำงบประมาณต่างๆ จากภูมิภาค งบเงินกู้จากต่างประเทศ งานดูแลผู้สูงอายุของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข งานยาเสพติด เช่น การเปิดธัญรักษ์จังหวัด การดูแลผู้ป่วยติดยาเสพติด รับผิดชอบเป็นเลขา Service Plan สาขาอายุรกรรม จิตเวชและยาเสพติด แพทย์แผนไทย สถานชีวาภิบาล การปลูกถ่ายอวัยวะ และงานพัฒนายกระดับโรงพยาบาล ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เช่น การพัฒนาทำให้เกิดโรงพยาบาลเมืองเชียงใหม่ เป็นต้น